เราได้ยินมาว่ามีกว่า 170 เมนู
ค่ะ
และในทุก season ก็จะมีเมนู special ออกมาด้วย
ถูกต้องค่ะ
เราทำตู้นี้ยังไงครับ ให้มันสามารถคงคุณภาพและรสชาติดีออกมา ทุกแก้วทุกตู้ได้ครับ
น่าจะต้องเรียกเพราะว่าระบบภายในค่ะ
อืม
ก็คือว่าการชงทุกๆแก้วเนี่ยเราใช้เป็นการชั่งบวกลบ 1กรัมทุกวัตถุดิบคือเครื่องของเราเนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยจะชงอยู่ในแก้วชงก็คือว่าใช้แก้วชงเสร็จลูกค้าก็เอาไปเลยเราจะไม่มีการใช้
อืม อืม
mixing bowl ซ้ำๆเมนูใหม่ที่กำลังพัฒนาแล้วก็ลอง test อยู่ก็คือโจ๊ก
อืม
ค่ะความจริงเริ่มขายที่นี่แล้วค่ะแต่ว่าก็ยังเก็บข้อมูลอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเรื่องความสะอาดทุกอย่างมันสำคัญมาก
ครับ อ่า เราจะมีกะเพราไข่ดาวจากตู้ได้เลยไหมครับคุณตอง
เหมือนแบบ ก็ยังเป็นคอนเซปต์อยู่เลยค่ะว่าแบบเราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ เออ
แต่หลักๆคือต้องการให้มันรู้สึกเหมือนชงตรงนั้นเหมือนทานเหมือนทำตรงนั้นไม่ได้ต้องการให้มันรู้สึกเหมือนไมโครเวฟอะค่ะ
อืม อืม โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ยจากตู้เต่าบินที่เขาแซวกันว่ามีคุณป้าคอยชงน้ำอยู่ข้างในคราวนี้จะเป็นคุณป้า
คุณป้าผัดข้าว
ผัดข้าวอยู่ข้างใน
<laughs> มีหลายๆอย่างที่เรามองต่างกันไปค่ะก็อย่างถ้าเป็นคนรุ่นก่อนก็อาจจะบางทีไม่เข้าใจเรื่องที่ว่าความสำคัญของ
อืม
user experience หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งชื่อ
อืม
branding
อย่างชื่อเต่าบินอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะก็ความแปลกใหม่น่าจะต้องเรียกว่าบางทีมันต้องใช้ความกล้านิดนึงอย่าง
กล้าที่จะแตกต่าง
ใช่กล้าที่จะแตกต่างอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อแตกต่างนิดนึงสำหรับรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ค่ะ
อืม อืม เราฝันไกลถึงตู้เต่าบินว่าจะไปไกลขนาดไหนครับคุณตอง สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Techsauce for Business กับผมโจอี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคาเฟ่ 24 ชั่วโมงหรือที่คนรู้จักในชื่อเต่าบินนั่นเองผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ลิ้มลองแล้วก็ติดอกติดใจแต่ทราบไหมครับว่าตู้เต่าบินเขามีแผนการที่จะวางตู้ไปถึง 20,000 ตู้ทั่วประเทศและในต่างประเทศอีกด้วยแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้จะมาพูดคุยกับผู้บริหารแบรนด์เต่าบินนะครับนั่นก็คือคุณวทัญญาอมตานนท์หรือคุณตองนะครับสวัสดีครับคุณตอง
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณตองเล่าถึงจุดเริ่มต้นของเต่าบินเพราะว่าก่อนหน้านี้ทราบมาว่าจะเป็นตู้บุญเติมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากตู้เต่าบินเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็เริ่มเดิมทีนะคะเราเริ่มจากธุรกิจตู้บุญเติมก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็เริ่มผันตัวมาทำเป็นน้ำกระป๋อง
ครับ อืม
ก็เพราะว่าชีวิตของคนเนี่ยค่ะมันค่อนข้างเปลี่ยนไปชีวิตค่อนข้างเร่งรีบมากขึ้นเราก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องการจะผันตัวมาทำธุรกิจอะไรก็ตามที่มันสามารถไปsatisfy
อืม
แบบช่องทางทางด้านนั้นได้
อืม
ทีนี้ค่ะก็เริ่มมาทำน้ำกระป๋องเสร็จแล้วก็มองเห็นว่าเนี่ย margin มันค่อนข้างน้อยก็เลยมองหาจุดอื่นๆว่ามันเราจะทำอะไรได้บ้างก็เลยเริ่มมาทำเป็นเครื่องดื่มชงอัตโนมัติก่อนค่ะก็เป็นตู้กาแฟ
ครับ อืม อ๋อ
ก็คือตอนแรกเดิมทีนะคะก็ซื้อตู้จากต่างประเทศเข้ามาลองแล้วก็มองเห็นช่องทางแต่ว่าตู้ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยค่ะมันไม่เพียงพอ
อืม อืม
กับสิ่งที่คนต้องการ เราก็เลยพัฒนาเป็นตู้เต่าบินขึ้นมาเองค่ะ
อืม ตอนนั้นคุณตองมองเห็นว่าคนต้องการอะไรที่สุดนะครับในตู้อย่าง vending machine แบบเนี้ยครับ
พอเริ่มตั้งไปหลาย ๆ ตู้เนี่ยค่ะเราก็มองเห็นละว่าชากับกาแฟเนี่ยค่ะคืออย่างแรกเลยตอนแรกเราคิดว่ากาแฟเนี่ยต้องขายดีมาก
อืม
ๆ แน่นอนแต่ว่า
ครับ
ไปไปมาๆกลายเป็นว่ากาแฟเนี่ยค่ะขายได้ไม่ถึง 30%
อ๋อ
ที่เหลือก็เป็นชากับโกโก้และโกโก้เนี่ยค่ะขายดีมาก
อืม
ก็เลยมองเห็นแล้วว่าเอ๊ะตลาดของบ้านเราเนี่ยความจริงแล้วมันไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวนะแต่ว่ามันเป็นแบบ
อืม
พวกเครื่องดื่มอื่นๆซะมากกว่า
อืมมันเครื่องดื่มหวานๆชื่นใจ
ใช่ค่ะเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มหวานแล้วก็มองเห็นแล้วว่าเมนูร้อนเนี่ยค่ะก็ขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูเย็น
อืม ครับ อืม อืม โอ้แล้วมันก็สอดรับกับกระแสที่คนชอบดื่มชานมเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะก็แนวธุรกิจคาเฟ่ช่วงนี้ก็บูมเป็นค่อนข้างมากค่ะก็จะมองเห็นว่ามีคาเฟ่ต่างๆเปิดขึ้นมาเรื่อยๆนอกจากว่าเรื่องของว่ามันขายได้แล้วค่ะมันจะมีเรื่องของอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นแบบการดีไซน์ของตู้เนี่ยค่ะมันไม่ตอบรับกับสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นอย่างเช่นเราต้องการซื้อเครื่องมาวางเพื่อที่จะลด
ครับ อืม ครับ อา อืม อืม อืม
cost ของการ operation
อืม อืม
คือนานๆทีอยากให้คนเข้าไป
อืม
เติมครั้งหนึ่งหรือว่านานๆทีซ่อมแต่กลับ
อืมไม่ต้องเข้าไปบ่อยอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ถูกต้องค่ะแต่กลับเป็นว่าเครื่องที่ซื้อมาเนี่ยค่ะมันไม่ตอบโจทย์พวกนี้เลยสักข้อเดียวกลับเป็นว่าต้องเข้าไปซ่อมบ่อยๆ
ครับ อ๋อ
หรือว่าต้องไปเติมของบ่อยๆเนี่ยค่ะก็เลยว่าเริ่มพัฒนาเครื่องดื่มเครื่องชงอัตโนมัติของเราขึ้นมาเอง
อืม อืมทีนี้พอพูดถึงตู้เต่าบินได้ข่าวว่าเป็นฝีมือของคนไทย100%
ถูกต้องค่ะ
และทุกอย่างเนี่ยเราก็ผลิตเองมีชิ้นส่วนกว่า 7,000 ชิ้นใช้เวลากว่า
ค่ะ
2 ปีกว่าที่จะออกมาได้
ค่ะ
อยากให้เล่ากระบวนการแล้วก็ระหว่างทางเราเจออุปสรรคปัญหาแก้ไขตรงไหนอะไรบ้างกว่าที่จะเป็นตู้ที่เราได้กดทุกวันนี้ครับ
พอเริ่มนำตู้ของต่างประเทศเข้ามาดูแล้วตอนแรกเราก็ดูดีไซน์เขา แล้วก็มองเห็นเลยว่าจุดที่เป็น key หลัก key design ของเขาค่ะก็คือว่าการชงเครื่องดื่มใน
อืม
cup ถ้วยของเขาอะค่ะก่อนที่จะลงแก้วเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มันเป็นจุดบอดของตู้เครื่องดื่มทั่วๆไปแล้วดีไซน์ของตู้เครื่องดื่มทั่วไปเนี่ยค่ะก็จะเป็นดีไซน์นี้ซะส่วนใหญ่เครื่องพวกนี้ค่ะส่วนใหญ่จะใช้เป็นเครื่อง
อ้อ
3 in 1 เป็นผง
อืม
3 in 1 นะคะ
อืม
ก็ตั้งใจทำให้มันเข้มข้นนะคะคือต้องอธิบายว่าหลักการในการชงเครื่องดื่มพวกนี้ค่ะมันจะเป็นการเอาผงไป
ครับละลายน้ำ
ละลายน้ำแล้วการใช้น้ำฉีดปั่นให้มันวนๆอยู่ในถ้วยเนี่ยค่ะเนื่องจากว่ามันใช้กำลังน้ำค่ะบางทีมันไม่เพียงพอ
อืม อืม อ๋อมันไม่ได้ใช้ช้อนคนอย่างงี้เหรอ
ใช่ไม่ได้ใช้ช้อนคนค่ะใช้น้ำฉีดให้มันแบบวนๆอยู่ในถ้วยมันก็เลย
ครับ อ้อ
ทำให้มันเข้มข้นมากๆไม่ได้
อ๋อมันอาจจะไม่ได้ละลายหมดครบทุกเม็ด
ค่ะถูกต้องค่ะก็เลยกลายมาเป็นว่างั้นเราทำเครื่องของเราขึ้นมาเอง
ครับ อืม
ด้วยดีไซน์แบบอื่นๆ
อ๋อแล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าแล้วของเต่าบินมันแตกต่างยังไงอะครับ
คือเครื่องของเราเนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยจะชงอยู่ในแก้วชงก็คือว่าใช้แก้วชงเสร็จลูกค้าก็เอาไปเลยเราจะไม่มีการใช้
อืม
mixing bowl ซ้ำๆเหมือนตองเคยเห็น research เรื่องเครื่อง vending machine เนี่ยค่ะว่ามันจะมีแบคทีเรียสะสมขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
เราก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปเลยโดยการที่ทุกแก้วเนี่ยค่ะเราชงในแก้วแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อ
ค่ะส่วนไอ้หัวชงเนี่ยค่ะที่เป็นเหล็กทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมที่
ครับ อืม อืม
food grade ทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็จะใช้วิธีการลวกน้ำร้อน
ครับ ลวกน้ำร้อนก่อนทุกครั้งเหมือนเป็นการฆ่าเชื้อโรคเสมอ
ทุกครั้งทุกแก้วค่ะถูกต้อง
อ๋อนั่นก็คือตัดปัญหาเรื่องของ
ความสะอาด
ที่คนกลัวความสะอาด
ถูกต้องค่ะ
คือผมเห็นว่าตู้เนี่ยมันจะมีการจดสิทธิบัตรมากกว่า30อย่างด้วยกันอาจจะพอยกตัวอย่างที่เรารู้สึกภาคภูมิใจกับตู้นี้ให้ฟังสักหนึ่งอย่างได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะความจริงแล้วมันเป็นอะไรง่ายๆเลยที่หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงสิ่งที่ตองคิดว่าแบบช่วยเราเยอะมากๆจริงๆก็คือเรื่องขากันมดค่ะ
อืม ขากันมด
ใช่ มันเป็นสิทธิบัตรแบบที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่คิดว่ามันแบบเป็นสิทธิบัตรได้แต่ว่าคืออย่างตู้ของอย่างเมืองไทยเนี่ยค่ะเหตุผลที่น่ากลัวมากๆเลยคือเรื่องมด
อืม อืม ครับ
ค่ะก็แล้วเราก็จะเห็นหลายๆที่ที่เคยเห็นแบบพวกเขาเอาถ้วยน้ำแล้วก็เอาตู้ตั้งรอน้ำเนี่ยใช่ค่ะ
อืม เอาไปหล่อข้างล่าง ภูมิปัญญาชาวบ้าน <chuckles>
ใช่ความจริงแล้วอันนั้นนะคะดีมากๆแต่ว่า
อืม
มันไม่ตอบโจทย์ของเราเพราะว่าตู้เราเนี่ยค่ะมันต้องเคลื่อนย้ายบ่อย
อืม ใช่ครับ
ค่ะเราก็เลยคิดวิธีขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีในการแบบกันมดแบบนั้น
อืม
โดยที่เรายังสามารถเลื่อนตู้เราได้นะ
อ๋
ก็ถ้าสังเกตอยู่ใต้ตู้เนี่ยค่ะก็จะมีขากันมด
อ
ทั้ง4ขาเลยรวมถึงสายไฟด้วย
อืม
ก็คือกันทุกทางไม่ให้มดไต่ขึ้นตู้
อ๋อรวมถึงแมลงชนิดอื่นๆก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าแม้ขนาดมดแล้วที่ว่าตัวเล็กยังเข้าไม่ได้เลย
ค่ะ มัน ใช่ ถูกต้องค่ะคือในตู้เนี่ยค่ะมันซีลอยู่แล้วมันแบบซีลสนิทเลยหลายรอบๆตู้เนี่ยค่ะก็มียางแล้วข้างหลังแบบทุกฝาทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมียางกันหมด
ครับ อืม อืม
แต่ว่าบาง
อ๋อ
มดเนี่ยค่ะมันเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กมากจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะบางทีมันสามารถมุดเข้าไปในช่องระบายอากาศอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นแมลงตัวอื่นเนี่ยค่ะไม่ได้แน่นอน
อืม อาโอ้โฮอย่างงี้นี่ผู้บริโภคนี่สบายใจได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเมนูกันบ้างดีกว่าครับเราได้ยินมาว่ามีกว่า170เมนู
ค่ะ
และในทุก season ก็จะมีเมนู special ออกมาด้วยเราทำตู้นี้ยังไงอะครับให้มันสามารถคงคุณภาพและรสชาติดีออกมาทุกแก้วทุกตู้ได้อะครับ
ถูกต้องค่ะ น่าจะต้องเรียกเพราะว่าระบบภายในค่ะ
อืม
ก็คือว่าการชงทุกๆแก้วเนี่ยค่ะเราไม่ใช้วิธีการแบบถ้าเป็นเครื่องอื่นๆก็จะเป็นใช้เวลา feed ผงลงมา
ครับ
แต่เราเนี่ยค่ะต้องการความแม่นยำมากๆก็คือเราใช้เป็นการชั่ง
อืม อืม
บวกลบ 1กรัมทุกวัตถุดิบ
อืมการชั่งน้ำหนัก
ค่ะ ถูกต้องค่ะทางน้ำแข็งแล้วก็น้ำด้วยรวมถึงอุณหภูมิแล้วก็เรื่องเวลาการไหลของกาแฟคือทุกอย่างเราคุมทั้งหมดค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอย่างงี้มันก็ทำให้ตู้มันมีความ
ซับซ้อนมากค่ะ
ซับซ้อนมากขึ้น โอ้
มาก
โฮฟังดูแล้วรู้สึกว่าตู้นี้มันข้างในระบบมันดูยุ่งยากเหมือนกันนะครับกว่าที่จะได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการ
ๆอืม ค่ะ อืม
อ๋อทีนี้ถามกันต่อครับเนื่องจากว่าตู้เนี่ยมันเป็นเหมือนตู้ automatic ซึ่งเราสามารถกดได้เองอัตโนมัติแต่ว่ามันยังจำเป็นไหมครับที่จะต้องมี
ค่ะ
customer service หรือว่าพนักงานคอยมาดูแลช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็ถ้าจะน่าจะต้องแบ่งค่ะถ้าช่วยเหลือคนใช้งานไม่มีค่ะเราจะไม่มีทางด้านนั้นเลยแต่ว่าถ้าเป็นการช่วยเหลือในทางด้านของ
อืม
call center ที่คอยตอบคำถามลูกค้าเวลาเครื่องมีปัญหาแบบอาจจะทำแก้วหกอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอยู่เพราะว่าอันนี้คือต้องแจ้งว่าเรา
อืม อ้อ อ๋อ
พยายาม ขับเคลื่อนตัวเองให้เร็วที่สุด
ครับ
ก็คือว่าพัฒนาเรื่อยๆ แล้วพอมี
อืม
product อะไรเราก็ส่งไปข้างนอกเลย เพราะฉะนั้นหลาย
อืม
ๆ อย่างเราเข้าใจว่ามันเป็นความผิดของเราในการที่เราอาจจะมีการ fail บ้างหรืออะไรบ้าง
ครับ
เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการพัฒนา
พอจะเล่าเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับปัญหาที่ลูกค้าเจอให้ฟังสักหนึ่งอย่างได้ไหมครับ
ตอนที่เปลี่ยนใบปั่นใหม่ๆอะค่ะ
ครับ
เราก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าลูกค้าเจอแก้วแตก
แก้วแตกอ๋อเพราะว่ามันทำการปั่นในแก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่ว่ามันโดนแก้วแต่บางทีเว
อืม
ลาปั่นแล้วมันโดนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็น้ำแข็งก็กระเด้งไปโดนแก้ว
อืม ไปฟาดแก้วแตก
ใช่แล้วแก้วก็แตก เราก็จะหาวิธีการซ่อมของเราก็คือว่าเออถ้าอย่างนั้นเราจะเปลี่ยน sequence ของเรานะ เอาน้ำแข็งลงทีหลัง
อืม อ๋อ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบบางทีแก้วปั่นเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนตอนแรกเราก็จะใช้แก้วพลาสติก แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นแก้วกระดาษ
อืม
เพราะว่าเราก็จะรู้แล้วว่าแบบแก้ว
มันจะเหนียวขึ้นเออ
ใช่มันเหนียวขึ้นอืมค่ะ
อืม อืมแล้วแบบนี้ในเรื่องของประสบการณ์ของลูกค้าอะครับเราดูแลเขายังไงสมมุติว่าที่เขาไปกดแล้วเขาเจอแก้วแตกเรามีการชดเชยเขายังไงครับ
กับ ค่ะ ให้ฟรีทันที2แก้วค่ะ
ให้ฟรีทันที2แก้วเลยเหมือนเป็นการเป็นเอาโค้ดไปกดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมทีนี้ความท้าทายครับการดูแลรักษาตู้อะครับ
อืม
คือมีทีมงานแอบไปเห็นมาว่าบางตู้ที่มันเกิดปัญหาไม่ได้เป็นที่พนักงานเข้ามาซ่อมในทันทีแต่เป็นการเปลี่ยนตู้ใหม่ให้เลย
ค่ะ
อยากให้เล่ากระบวนการการ maintenance ของตู้ให้ฟังหน่อยครับ
ความจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับเคส by case นะคะถ้าเกิดว่าพอซ่อมได้เราก็จะให้คนไปซ่อม
อืม
แต่บางเคสเนี่ยค่ะ มันก็คือว่าจะเป็นการซ่อมที่แบบ เยอะนิดนึง
ยุ่งยากอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนตู้เพื่อลด downtime ให้มากที่สุดค่ะ ระบบทุกอย่างจะเป็นระบบออนไลน์นะคะ ก็คือว่าถ้ามีจุดไหนที่เสียเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็จะรู้ทันทีว่า ตู้นี้ต้องไปเปลี่ยนหรือตู้นี้ต้องส่งคนไปซ่อม
อ๋อ อ๋อคือทางตู้ก็จะมี feedback กลับมาที่สำนักงานเพื่อจะได้รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรรวมถึงการสต็อกของเติมของต่างๆด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาคำถามที่คนมักจะตั้งคำถามบ่อยเวลาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
มักจะมีคนที่อยากจะทำธุรกิจคล้ายหรือเหมือนกัน
ค่ะ
กังวลไหมว่าในอนาคตครับจะมีแบรนด์ใหม่ๆอย่างหมูบินหรือว่าแมวบินเกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดเจอแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็ความจริงแล้วน่าจะเราความจริงเราพยายามจะกันไว้ตั้งแต่เรื่องการจดลิขสิทธิ์แล้วค่ะ ก็คือว่าข้างในตู้เป็นเทคโนโลยีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บริษัทก็มั่นใจนิดนึงว่ามันคงใช้เวลาสักพักละค่ะในการกว่าจะก๊อปได้ เนื่องจากว่า
เออ
มันค่อนข้าง advance เทคโนโลยีที่อยู่ข้างในเครื่องนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือว่าสิ่งที่เราพยายามทำมากที่สุดคือการสร้าง brand loyalty ก็คือว่าให้ลูกค้ากลับชอบมาชอบแบรนด์เราแล้วก็กลับมาทานเรื่อยๆ
อืม อืม กลับมาใช้ซ้ำ
เรื่องเนี้ย ถูกต้องค่ะอัน
เหมือนที่มีการสะสมแต้มเกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ
อา
ค่ะก็อันนี้ค่ะก็ทำได้หลายอย่างก็คือว่าทำให้เครื่องดื่มอร่อย แล้วก็มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ขยายให้เร็วที่สุด
อืม ขยายเร็วที่สุดถามมาได้ไหมครับว่าปัจจุบันกำลังการผลิตตู้ต่อวันได้ประมาณกี่ตู้ครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 15-20 ตู้ค่ะ
15-20 ตู้แล้วความต้องการในแต่ละวันนะครับ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอ
ยังไม่พอตอนนี้ไม่พอ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยความต้องการ
อืม
ที่ในแต่ละวันที่คนต้องการที่จะไปวางเนี่ยมันสักประมาณ
ชื่ออะไรชื่อที่ค้างเอาไว้ที่เรายังตอบไม่ทันนะคะ ก็มีเป็นหมื่นค่ะ
เป็นหมื่น
ค่ะ
โอ้โฮ เยอะมากเลยครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ดีใจค่ะมันดีใจมาก
เราคาดหวังไหมว่า ในช่วงเวลา2ปีที่เราทำ
ค่ะ
กว่าที่มันจะออกมาได้แล้วมันประสบความสำเร็จแบบอันนี้พูดถึงแบบนี้เนี่ยเราเคยคาดหวังไหมว่ามันจะโด่งดังแบบทุกวันนี้ครับ
เนื่องจากว่าเราทำ market research ของเรามาแล้วนะคะ ก็คือเราก็คิดว่ามันน่าจะไปได้แหละแต่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันจะไวรัลขนาดนี้
อืม อืม
ก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับ ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็เครื่องดื่มทุกรสชาติทุกเมนูเนี่ยก็อร่อยถูกปากคนไทยด้วยแล้วก็ราคาดีมากเลยในตอนแรกถามได้ไหมครับว่าเราตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าไหนครับ
ค่ะ น่าจะเรียกว่าเรามองตลาด mass ก่อนก็คือว่าเราอยากขายให้ได้ทุกคน
อืม อืม
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาไปดูเครื่องดื่มในตู้เต่าบินเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นราคาตั้งแต่ 15 บาทถึงแบบ100กว่าบาท
อืม
คือเนื่องจากว่า พื้นที่ที่เราต้องการไปวางอะค่ะ บางทีมันไม่ใช่พื้นที่ของ
อ๋อ
คนใดคนหนึ่ง แต่เป็นแบบอย่างห้างอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนไปเดิน
มันคนมันหลากหลายเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ อืม
โรงงานอย่างเงี้ยมันมีตั้งแต่แบบ
พนักงานยันผู้บริหาร
พนักงานถูกต้องค่ะ
อืม
คืออันนี้คือจุดที่เรา aim ว่าเราต้องการขายให้ได้ทุกคนเครื่องดื่มมันก็เลยหลากหลายขนาดนี้
อืม
แล้วก็
อืม
ราคาแบบ range ใหญ่ขนาดนี้ ค่ะ
อ๋อเราฝันไกลถึงตู้เต่าบินว่าจะไปไกลขนาดไหนครับคุณตอง
คือถ้าเกิดว่าในประเทศไทยเนี่ยค่ะ คืออยากตั้งให้ได้อย่างน้อย 20,000 ตู้แน่ๆ
อืม
แต่ที่แน่ๆคืออยากไปต่างประเทศด้วยค่ะ
ไปต่างประเทศด้วยประเทศที่เราฝันไว้หรือว่าตั้งใจมีแผนนี่พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีที่ไหนบ้าง
ค่ะ อยากไป Southeast Asia ให้ได้ก่อน
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อยากขยายไปทั่วโลกค่ะความจริงใช่ไม่ได้ aim เป็นประเทศใดเป็นพิเศษ
ไปทั่วโลกเลย เออ
แต่ว่าอยากไปทุกที่ค่ะ
อืม แต่ทีนี้ผมเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าเออเราไม่ได้ขายเพียงแค่ตู้อย่างเดียวแต่สินค้าหรือว่า
อืม
ingredient ข้างในอะครับ เวลาที่มันไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะมีการเติมยังไงอะครับหรือว่าส่งไปยังไงครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นโมเดลของต่างประเทศแน่นอนค่ะ น่าจะไม่เหมือนที่เมืองไทย
อืม
ค่ะ ก็อาจจะเป็นการขายตู้แล้วแบ่งกำไรลงมาน้อยน้อยลงหน่อย
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีความเสี่ยงสูงขึ้นเวลามันไปต่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ร่วมทุนเนี่ยค่ะจะต้อง แชร์ความเสี่ยงกับเรา
อื
ค่ะก็แล้วเขาก็จะต้อง
ม
operate เอง แล้วก็ทำ market research รวมถึง
อืม
feasibility analysis แล้วก็พวกingredient
อืม
เนี่ยค่ะเขาจะต้อง
อืม
local source รวมถึงเมนูด้วยค่ะ ก็คือว่ามันจะต้องถูกปากคนแถวนั้น
อืม อืมคน local นั้นด้วยเพราะว่าในแต่ละประเทศเขาจะมีความชอบที่แตกต่างกัน
เพราะ ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ คืออันนี้คือ
อืม
key สำคัญ key success ของเราเลยก็คือว่า
อืม
มันจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอร่อยอันดับหนึ่งเลย
อา
อร่อยแล้วก็ราคาที่มัน
จับต้องได้ด้วยอืม
ดื่มแล้วคุ้มค่าถูกต้องค่ะ
อืม
ก็คือ return customer เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเอาตู้เราไปเนี่ยค่ะมันเขาจะต้องทำให้ได้เหมือนอย่างที่เราทำได้เหมือนกัน
อืม อืมเพราะจริงๆแล้วตู้มันสามารถคีย์ข้อมูลหรือว่า
ค่ะ
วางกราฟิกใหม่ๆได้
ถูกต้องค่ะ
โดยง่ายเลย
ค่ะ
อ๋อ
ง่ายง่ายมากๆค่ะ ทุกอย่างคือมันอัปโหลดไปแบบง่าย
ง่ายมากๆด้วย
ๆเลย
เราต้องขอชมว่ากราฟิกของตู้เต่าบินสวยมาก
ค่ะ
ทำให้เด็กรู้สึกว่าอยากจะไปลองกดเล่น หรือว่าอยากลองสั่งเมนูใหม่ๆ
ค่ะ
มันเป็นเหมือน customer experience ที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
ครับ ทีมงาน Techsauce ครับได้ไปงาน CES ที่สหรัฐอเมริกาเราไปเห็นว่ามันมีตู้ที่ทำอุด้งออกมาให้ได้ทานเลยหรือว่าแม้กระทั่งราเมง
อืม ค่ะ ค่ะ
ในทางของเต่าบิน อนาคตเราจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ
ความจริงก็เริ่มวางคอนเซปต์ไปแล้วค่ะ แต่ว่ามันน่าจะใช้เวลาresearch อีกสักพักหนึ่ง
อืม
คือของที่ต่างประเทศเท่าที่ต้องสังเกตดูอะค่ะ มันก็จะเป็นแนวเหมือนอยู่ในถ้วยแล้วก็ซีลมา แล้วก็เป็นแนวเจาะรูใส่น้ำร้อนแล้วก็ไมโครเวฟแต่คือเต่าบินอยากจะทำให้มันมากกว่านั้นค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือว่าอยากจะสามารถปรุงได้ทำให้มันรู้สึกเหมือนแบบ
เราจะมีกะเพราไข่ดาวจากตู้ได้เลยไหมครับคุณตอง
ไม่ยังไม่ทราบเลยค่ะ
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นคอนเซปต์อยู่เลยค่ะว่าแบบเราจะทำอะไรได้บ้างแต่หลักๆคือต้องการให้มันรู้สึกเหมือนชงตรงนั้นเหมือนทานเหมือนทำตรงนั้น
ครับ เออ อืม
ไม่ได้ต้องการให้มันรู้สึกเหมือนไมโครเวฟอะค่ะ
อืม โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ยจากตู้เต่าบินที่เขาแซวกันว่ามีคุณป้าคอยชงน้ำอยู่ข้างในคราวนี้จะเป็นคุณป้า
คุณป้าผัดข้าว
ผัดข้าวอยู่ข้างในสั่งแล้วมีเมนูแบบติ้งออกมาโอ้โห
ค่ะ
หอมเลยแผนการต่อไปของเต่าบินที่เราวางไว้เป็นยังไงบ้างพอบอกได้ไหมครับ
หลักๆเลยคือ 20,000 ตู้
อืม
ที่เรา plan ไว้คือในประเทศค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ต้องการขยายไปต่างประเทศส่วนเรื่องพัฒนาตู้อันนี้ก็เรื่อยๆอยู่แล้วอย่างตอนนี้ก็เมนูใหม่ที่กำลังพัฒนาแล้วก็ลอง
อืม อืม
test อยู่ก็คือโจ๊ก
อืม
ค่ะ ความจริงเริ่มขายที่นี่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังเก็บข้อมูลอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าเรื่องความสะอาดทุกอย่างมันสำคัญมาก
อา อ๋อตอนนี้เหมือนเรากำลังกระบวนการ
ค่ะก็
research อยู่
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ อืมอนาคตอาจจะมีในตามห้างหรือตามโรงพยาบาลตามสถานีรถไฟต่างๆให้ได้ลอง
อืม ใช่ถูกต้องค่ะ
คุณตองถือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่ถือว่าไฟแรงด้วยความท้าทายในการดูแลธุรกิจเต่าบินเนี่ย คืออะไรพอบอกได้ไหมครับ
ความท้าทายในการดูแลธุรกิจเต่าบิน
อืม
ทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็
ทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะเนื่องจากว่า
ครับ
Ford Corporation เนี่ยค่ะเดิมทีเราทำแต่เทคโนโลยีถูกไหมคะก็การเปลี่ยนตัวมาดู
อืม อืม
Food and Beverage ด้วยเนี่ยค่ะมันถือว่าเป็น
อืม
challenge ของน่าจะไม่ใช่แค่ผู้บริหารแต่เป็นทั้งบริษัท
อืม อืม
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องการเข้าใจลักษณะธุรกิจก่อน
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็น challenge อย่างหนึ่งละแล้วหลังจากนั้นก็คือว่า
อืม
facility ที่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ อย่างเช่นโลจิสติกของ สินค้าที่ turnover สูง
อืม
หมายถึงว่าแบบมี short life span อย่างเช่นพวกแบบนมผงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราเหมือนกัน
อืม
การโลจิสติกการ warehouse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รวมถึง perception ของลูกค้าด้วยมันเป็นถือว่าเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
เป็น challenge อย่างหนึ่ง
มองว่ายากไหมครับหรือว่าได้เปรียบด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเรา มองเห็นอะไรที่
อืม
คนรุ่นก่อนๆอาจจะไม่เห็นเหมือนที่เราเห็น
มีหลาย ๆ อย่างที่เรามองต่างกันไปค่ะ ก็อย่างถ้าเป็นคนรุ่นก่อนก็อาจจะบางทีไม่เข้าใจเรื่องที่ว่าความสำคัญของ
อืม
user experience หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งชื่อ branding
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางที
อย่างชื่อเต่าบินอย่างงี้เหรอ
ใช่
อา
ใช่ค่ะ ก็ความแปลกใหม่ความ
อืม
น่าจะต้องเรียกว่าบางทีมันต้องใช้ความกล้านิดนึงอย่าง
กล้าที่จะแตกต่าง
ใช่กล้าที่จะแตกต่างอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อแตกต่างนิดนึงสำหรับรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ค่ะ
อืม อืม โอ้แต่มันก็ถือว่าแบกรับความกดดันไว้พอสมควรเลยนะครับ
ก็พอได้ค่ะ
<laughs> แต่ต้องบอกว่าตอนที่ผมเห็นตู้เต่าบินครั้งแรกเนี่ย ผมยังไม่คิดเลยว่าเป็นตู้ของคนไทยด้วยความที่รูปลักษณ์แล้วก็แบรนด์ต่างๆมันดูดีมากๆเลย
อืม อืม ค่ะ
เราใช้กระบวนการคิดการสร้างแบรนด์นี้ครับยากกว่าการทำตู้ไหมครับ
ความจริงแล้วก็คือว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยค่ะมันเป็น challenge แน่นอนแต่เรื่องความยากนะคะยังไม่มีอะไรสู้ตู้ได้อยู่แล้วค่ะ
ตู้คือที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วค่ะแบบการกว่าจะคิดค้นมาได้ระดับเนี้ยค่ะตองรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็คิดว่าบริษัทเราทำได้ดีมากจริงๆ
อ่า อืม อืม
ค่ะการคิด branding หรือว่าการพัฒนาแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยค่ะถ้าถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่เหมือนการ
อืม
create logo ขึ้นมาการคิดชื่อขึ้นมาแต่การที่กล้าที่จะใช้เนี่ยค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกล้าที่จะแตกต่างก็เป็นความยากระดับหนึ่ง
อืม อืม อืมแผนการตลาดของเตาบินในตอนขั้นต้นเริ่มแรกอะครับเรามองว่าจะทำยังไงให้เป็นที่รู้จักอะครับ
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยค่ะเราเริ่มจากการวางตู้ในพื้นที่ที่เรารู้อยู่แล้วว่า traffic สูง
อืม
คือความโชคดีของเราคือสินค้าของเราเนี่ยค่ะมันเป็น physical product
อืม
แล้วความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ที่เรา location ที่เราจะวางเนี่ยค่ะมันเป็น prime location อยู่ละ
อ่า
อันนี้คือที่แน่ๆเนี่ยคือเราได้ eyeball
อืม อืม
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะวางแผนที่เราจะ เน้นเป็นการตลาดทางออนไลน์
อืม
แต่ไปไปมากลับกลายเป็นว่าเราได้สื่อออร์แกนิกโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ปากต่อปาก
ถูกต้องค่ะก็คือเหมือน
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยคือส่วนใหญ่ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะคะ
อืม
น่าจะเรียกว่าแบบ 98% เราไม่จ่ายเงินเลยค่ะคือแบบเป็น
อืม อืม
marketing ที่ฟรีทั้งหมดก็คือว่าลูกค้าส่งต่อปากต่อปากเองจริงๆค่ะ
อืม อืม คุณตองกลัวไหมครับว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยธุรกิจแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนแฟชั่นที่มาไวไปไวเรามองเรื่องนี้ยังไงครับ
เราดูเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆค่ะคือเนื่องจากเรามีข้อมูล เก็บสะสมแต้มของลูกค้าเพราะฉะนั้นเราก็ยังพอจะมีข้อมูลว่าเรามี
อืม
return customer ระดับไหน
อืม
คือคีย์สำคัญมากๆคือการทำเครื่องดื่มให้อร่อยแล้วลูกค้ากลับมาซื้อ
อืม คุณภาพนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้เราให้ความสำคัญมากๆค่ะ
อืมสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมไหมครับ
อยากให้ไปลองทานค่ะแล้วก็ติชมหรือว่าแนะนำอะไรมาทางออนไลน์ได้
อืม
จะดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยค่ะอยากให้เต่าบินไปวางตู้ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยค่ะก็แนะนำว่าสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลในออนไลน์ได้เลยค่ะแล้วก็ยินดีมากๆ
อืม อืม ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณตองมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ